เบิ่งลูกเหี่ยวใช่เด้อ โอ้ย มา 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 <laughs> ยิ้มเฉยลูกก็ได้ งามอีหลีโมย ปูตัวนั้นก่อนติ ให้ลูกใหญ่ก่อนบ่ กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ก็แวะมาหาทางน้องโมเนาะ ดีใจนำน้องโมพี่น้องเอ้ย สิได้ขึ้นเฮือนซานใหม่แล้วพี่น้องเนาะ ใกล้สิฮอดมื้อยามงามดีแล้ว ดีใจนำทางน้องโมเพิ่นที่ว่าเฮือนงามงามพี่น้องเอ้ย โอ้โต อยากได้เด้แบบนี้เนาะ เอาบ่หำต้น มากับลูกชายเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิกลับกล้องเข้าไปหาทางน้องมนต์ก่อนบัดนี้ โอ้ย เฮือนสาวโมเพิ่นงามงาม โอ้โห เป็นตาอยากได้ให้ลูกชายแท้นี่ บักละ สบายดีลูก
สบายดี
โดย งามบ่
โดย งาม
งาม เอาบ่สิปลูกให้
เอา
<laughs> ดินแถวนี้บ่ว่างบ่ เอาบ่บักละ
โดย
เนาะ มากับลูกชายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็มากับลูก มื้อนี้ก็มากับลูก เพราะว่าบางหันบ่ได้มานำ 10 กว่ามื้อแม่นบ่
โดย
มื้อนี้ก็เลยเอาลูกมานำ ป้าบักละ เข้าไปหาน้องมนต์ก่อน ใส่ถุงขนมเด้ เก็บใส่กัน เก็บใส่กัน โอ้ เข้ามาหาก่อน โอ้ เพิ่นได้เฮือนงาม ทำความสะอาดเลย โอ้ ป้าเด้อ ล้างแต่ตารางบ่ รถบ่ล้างบ่ ทุใส่แล้วบ่ หุ่นกุนถิ่มเลย โอ้ มนต์เฮ็ดหยังอะนะ เพิ่นล้างพื้นล้างร้อนแล้วบ่ คือยาไวแท้นี่ หึ ฮะ โอ้ <laughs> เออ แต่คือ เด้อ คือใส่เสื้อลายงามแท้มื้อนี้ โอ้ ฮะ เข้ามาได้บ่ ระวังลูกตกได้ลูก แหมเด้ มนต์เอ้ย ทูจ้าเนี่ยลูก ตะกี้น้องลุง น้องมนต์เป็นได้ เจ้าบ่สอนลูกอีก มันได้ลืม มนต์ ทูจ้า แม่นหยังอะนะ
มี
ต้มมี่ เพิ่นกินเองบ่ แซ่บบ่ โอ้ เพิ่นบ่อยากให้ป้อน คือบ่เฮียน คือบ่เอาบ่วงให้ลูกซะ อาบน้ำใหม่บ่ คือหัวเปียกเจ้านะ
กินหมี่กินอะไร อาบน้ำ
กินหมี่แล้วก็อาบน้ำเลย กินบ่ขนมนี่ ທຸຈ້າກ່ອນ ຄັນຊິກິນຂະໜົມນະ. ອັນນີ້ແມງວັນຕຶກໝີ່ລູກນະໝໍ. ຍັງລ້າງກະກຽມບໍ່ບັດນີ້ນະ? ຮະ? ກະກຽມແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ ນອນເຮືອນໃໝ່?
ນອນເຮືອນນອນ.
ໂອ້ຍ ທັນໄດ້ນອນ ລືມ. ອຸ້ຍ ຍັງນອນຢູ່ພຸ້ນຢູ່ເນາະ. ອີກຈັກມື້ຊິໄດ້ນອນນີ້?
ຫຶ? ອີກ 4 ມື້.
ມື້ນີ້ວັນທີຫຍັງມື້ນີ້?
ວັນທີ 19.
19 ອີກ 4 ມື້. ວ້າ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ. ດີໃຈບໍ່ໂມ? ບໍ່ເຄີຍຄິດເຄີຍຝັນເນາະວ່າຊິໄດ້ເນາະ. ບັດໄດ້ເຮືອນງາມຊ້ຳບັດນີ້. ວ້າ ງາມກວ່າໝູ່ເບິດເລີຍເດ້ນີ້. ເຈົ້າວ່າບໍ່ລະ? ມັນງາມໝວດນີ້ຄັກໃດ໋. ແມ່ບຸນຍັງມັກ. ມົນເອີຍ ງາມບໍ່ເຮືອນເຈົ້ານີ້? ມົນ ພຸ້ນນະ ລູກເພິ່ນກໍຫູໜວກ.
ຊື້ໃຫ້ມື້ດຽວຕາຍຊ້ຳ.
ຫຶ?
ໂທລະສັບ.
ໂອ້ຍ ມັນກໍຕາຍແລ້ວ ຊື້ໃຫ້ມັນເຮັດຫຍັງນະ? ຮະ? ບໍ່ ປ້າ ເຮືອນເພິ່ນ ໂອ້ ປູສາດປູຫຍັງລຽບຮ້ອຍແລ້ວຕິໂມ?
ໂດຍ.
ດີໃຈນຳເດີ ມື້ຖືກວັນທີຫຍັງຂຶ້ນເຮືອນນະ ເຫັນນັ້ນ
ວັນທີ 23.
ທີ 23. ເອີຍ ກິນລູກ ໝ່ຳ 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 ໝ່ຳເດີ. ພຸ້ນນີ້ ໂອ້ຍ ເບິ່ງໃນແມງວັນຕຶກນະ. ໃສ່ມາ ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ນ້ອງແດ່ລະ. ເອົາບໍ່ຂະໜົມນີ້? ເອົາບໍ່? ທຸຈ້າກ່ອນ ບອກລູກ ລູກໝູ
ທຸຈ້າໄວ້
ທຸຈ້າ ທຸຈ້າກ່ອນ ບໍ່ໃຫ້ນົມໄດ໋. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ
ທຸຈ້າໄວ້
ທຸຈ້າ. ພຸ້ນນະ ຈັ່ງໄດ້ບໍ່ສອນລູກເລື້ອຍ.
ທຸ
ທຸ ທຸ ຍົກມື ທຸ ທຸ ສອງມື.
ໃຫ້ເຫັນບໍ່ແຊງ ເຂົາຊິເອົາຫຍັງໃຫ້ນີ້ຮະ ເຫຍື່ອກ່ອນເດ້.
ວ່າ ທຸກ່ອນ ເອົາບໍ່ ອັນນີ້ ນີ້ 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 ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ບໍ່ເອົາວະ. ອຸ້ຍ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນດອກ ບໍ່ໃຫ້ກິນ. ເອົາ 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 ເອົາໄວ້ໃຫ້ລູກກິນ ແມ່ຢ່າຟ້າວກິນເບິດປະລູກເອີຍເດີ. ຢ່າຟ້າວໃຫ້ລູກກິນ ເອີຍ ຢ່າຟ້າວກິນ ແມ່ມັນໃຫ້ລູກມັນກິນກ່ອນ. ແກະໃຫ້ ບໍ່ທັນຢາກດອກໂມ. ໂອ້
ສ່ວນຫຼາຍເຮົາໄປສູ່ກິນ
ໄວ້ໃຫ້ລູກກິນ.
เก็บไว้ให้ลูก เฮาเก็บไว้ให้ลูกกิน ป้าเบิ่งย่างมาส่องเบิ่งก่อนเด้อ ป้า ตู้กับข้าวคืองามแท้อันนี้ เอ้ย หุย ลุกมา ลุกมา ยิ้มเปื่อยๆ หุยเจ้าเพิ่น โอ้ ผู้ห้องน้ำห้องในกะ ตัวเด็กงามอีหลีอันนี้ โอ้ ห้องน้ำเพิ่น โอ้ บ่อนนี้คันว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดสูงขึ้นน้ำบ่ไหลมาเด้เนาะ โอ้ นี่ห้องน้ำงามดี ทำความสะอาดดีๆ เด้อหมู่เด้อ โอ้ ป้า แม่นหยังคือเอาไม้กาดไว้เฮ็ดหยังอันนี้ กาดไว้ปากกระถังนี่
เอาท่อเด้
โอ้ เต็งมาให้ท่อดีด ป้า ผีตู้ลาวก็คักอีหลีอันนี้ แต่ถ้าตู้เพิ่นสิขายอันอาหารกับข้าวแท้อันนี้บ่ เฮือนแล้วนี่จักว่าสิเป็นแม่ค้าจักอันนี้ สิบ่ สิเป็นแม่ค้า เอามานั่ง มานั่ง สิค้าหยังแน่ หึ ป้า เฮือนแล้วสิเป็นแม่ค้า น้องมนต์เจ้าสิเป็นแม่ค้านำแม่บ่นาง ฮะ เป็นแม่ค้านำแม่บ่ลูก เป็นบ่ มัมมัม กินโลด จังซี่แหละ ช่วงนี้เจ้าฮู้บ่ ข้าเจ้าตัดผมนี่เจ้าเกลี้ยงงามขึ้นหลายเด้อโมย เกลี้ยง ผู้นะ ผู้ลุยอยู่ โอ้ งามสะอาดสะอ้าน แม่นบ่มนต์ แม่เจ้างามบ่ แนมเลย แนมบักอาย ป้า เทิงเฮือนเทิงซานคือสิปูเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะโม อยากขึ้นเบิ่งเด้ อุ้มลูกขึ้นนำเด้ สิบ่ตกบ่ อยากขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนงามเจ้าเด้ ไปบ่นาง หึ ไปบ่ลูก หึ ไปบ่ ข้อยอยากเบิ่งเฮือนงามเจ้า โอ้ เห็นแต่ทางอัน พากันอุ้มลูกนี่ เห็นลูกตก ผู้ คอยเด้อ พระละเด้หมวยผู้ อุ้ย คันไดเฮือนซานเพิ่น สิแม่นคัก เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ เบิ่งแล้วย่านแต่ลูกนี่แหละโมเอ้ย ผู้เฮือนเรา ป๊าดตะ คักอีหลีอีหลอบาดนี้ มนต์ในเฮือนงามแท้นี่ บ่ หืม มนต์คือในเฮือนงามแท้อีหล่ะ อันนี้อย่าลืมเด้อ เวลาขึ้นนี่อัดประตูให้ลูก เฮือนงามนะ โอ้โต อ้าโต อ้า มี โอ้ ป๊า <laughs> หิมะมุนหิมะมุน ปูตุ หัวยิ้มยิ้มสักกระดิกดูโม <laughs> ว้าพุ่นน่ะลูกสาวเพิ่น นะ อุ้ย เออ แบบกลางมุ้งก็ได้เนาะโม คักคัก เจ้าคือบ่ดึงเก็บเจือแน่โมมันหย่อนี่นะ มันหย่ออันนี้ได้มันขาดได้มันหย่อ เฮาดึงเจ้าบ่ปูให้มันเรียบๆมันจังสิบ่ขาด เออให้มันแบบนี้แต่มันขาด ให้มันเรียบๆบ่ให้มันย่น เอามือแหละเอาตีนบ่ซะ เออเอาสิดึงช่อยนี่ ว้าชีก็แบบ บ่ต้องเปื้อนนะดำอุ้มทุ่มปานลาบควายเถอะ ข่อยสิเหยียบให้ เออแล้วเจ้าเปงไหมเด้อบ่ได้เด้อ คันแบบซี่น่ะมันจะขาดแบบสิ โอ้ที่นอน ขนาดข่อยก็เกิดมาข่อยก็ยังบ่ได้นอนที่นอนใหญ่ปานนี้ ปอ มอนมอนนี่มาเข้ามานอน เข้ามานอนเข้ามานอนนี่มาเร็วๆ เปิดซื้อมาให้เฮิงบ่ได้ไอ้นี่
นี้
หึ มื้อนี้บ่ ป้า เออแม่นได้เฮ็ดให้มันเป็นอันนี้ นี่ดึงเจนี่บัดนี้ นี่ นี่ หันมันหย่อแหละมันขาดไว้ ฮะเข้ามาลูกมันหย่อมันขาดไว้เจ้าจัดให้มันเรียบๆเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าเลยเจ้าขึ้นมาจัดโลด สั่นแหละมันสิขาด เจ้าปัดเจ้าก็ปัดยากว่าเลย ไปไปไปนอน ถ้าสบายได้เฮือนคัก อุ้ยได้ที่นอนสะอาดสิต้อง มันซักเลย <laughs> โมใจสิบ่ขาดว่านี่ ว้าคักแท้ไอ้นี่ อุ้ย มันยังชะนี่
เอาปูผักหวานนี่
โอ้ ตะ เห็นบ่ลูกลิ้นเลย ได้งามอดีโลเฮ็ด เก่งตุ้ยจื้อเบิ่งลูกเหี่ยวใช่เด้อ โอ้มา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  <laughs> ยิ้มเฉยลูกก็ได้ งามอหลีโมย
ต้องเจอตัวนี้ค่ะต้องจะข่าวใส่
ปูตัวนั้นก่อนติให้ลูกใหญ่ก่อนบ่
โดย
เพิ่นซื้อเท่าไรฮู้อยู่บ่นี่
2,000
2,000โอ้โต
โดย
คัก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 เนาะหมูเนาะ แม่ปุ่นก็ยังบ่เคยนอนจักเทื่อเด้นี่ โอ้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อ ตู้กับข้าวโอ้ เอาเมื่อแล้วว่าซั่นป้าพี่ คักอหลีเหรออันนี้โมย โอ้ผ้าห่มก็นี่หนึ่งชุดแม่น2 ล้านปลายเห็นบ่
โดย
โอ้คักอหลี2,000โอ้อยู่พี่2,300ที่นอน2,300โอ้ปะปะลงปะฮ้อนปะ ดีใจน้ำดีใจน้ำ ข่อยก็สิมีวาสนาได้นอนน้ำหมูอยู่บ่หมูเอ้ยนี่ คือยามแม่แท้เห็นนั่งเลือบอยู่ไปลงลูกหล่ะเพิ่นน่ะลูกเพิ่นกะ บัดเจ้าอากาศเย็นเจ้ามาจัดเด้อโมเด้อ มันจังบ่ขาดเฮาจังปัดสำบาย แม่นหยังซะอันนี้ อ๊ะอ๊ะอ๊ะไปลง เอ๊ะเบิ่งออกมานี่ก่อน อ๋อ จ้ะ ก็อัดแล้วแม่อีหล่าปองเยี่ยมนะ ดีใจโอ้โมยสัตว์ว่าได้เฮือนงามไปดีโล อ๋อ ตัว บุญวาสนาเรา โอ้ยเนี่ยตึงๆโอ้ ตัว คักแน่ดีโล
ซื้อผ้าบัดมาแล้วก็ เก่า
แดดฝนพระนะ
มันแดดนะ
โอ้ ผ้าบัดผ้าขาวๆนะ เป็นโหเนาะมันมีอยู่มาขังนี่ยามฝนมันก็พระใช่อีก อย่าเฝ้าขังตอนนี้โชว์กันเฮือนงามเดียวไกลปู๊เต้าผู้ รับลมชมวิวพี่น้องเอ้ย โม อยากถามความรู้สึกได้ดีใจซ้ำได้เดี๋ยวนี้
ดีใจ
แบบบ่มีหม่องเปรียบเทียบวะ
โดย
เมื่อวานนี่บ่คือว่าเห็นพ่อนตุบลุยตุบลุยอยู่คลิปฉลาพ่อนยังคักแน่เด้ ป้า ว่ะเฮ็ดแล้วว่ะ บ่เคยคิดบ่เคยฝันเด้สิได้แบบสิเนาะโมเนาะ ไปไปไปลงไปอยู่เทิงมันฮ้อนลูกไป ฮ้อนนี่ก็กลางคืนนอนอยู่นี่เนาะโม พี่ โอ้พี่คักแท้อันนี้พี่ทางพี่ก็ได้ ว้าเด้อ โห รับลมชมอากาศ นอนกลางคืนออกมาเบิ่งเดือนดาวเนาะโมเนาะ มาชมนี่ เฮือนซานก็แล้วเลย พุ่นลูกสาวเพิ่นก็ได้ เอ้า <laughs> ทางไหนทางลงวันนี้ พูดแล้วข่อยกะฮอดมืออันขึ้นเฮือนเจ้าพูดแล้วก็สิมา นำอยู่ ว้าเด้อคักคักคักพี่ บ่ได้ไปเบิ่งบุญบั้งไฟบ่วานนี่
ไป
บ่ได้ไปเต้นบ่
ไปหั่นแหละ
คืนนี้ไปบ่คืนนี้
บอกรถไป
บ่ไปกลางคืนย่านเนาะ
คัน
ย่านรถย่านรางเอาขี่รถไปนำไผบ้านนี่
หยัง
โอ้คือบ่เห็นซะ
เฮาอยู่ใน
อันเราว่าสิชวนเจ้าไปกินข้าวปุ้นนำเจ้าเห็นเราอยู่บ่ เราว่าเราชวนข่อยไปอันนี้พ่อน้องเมย์นี่อีจักอยู่ไสน้องโมว่าสิชวนมันมานำเราว่า แล้วไปพ่อข่อยอยู่กลางทางเราว่าไปไปเมื่อเฮือนข่อยแล้วเมื่อกินข้าวปุ้นเราโอ้เราก็ใจดีอยู่เราก็ บ่เห็นชาวโมเราว่าว่าสิชวนมานำเราว่า ว่านี่ ไปลงไปอีหล่าไปลูก ไปนะ ฝนสิตกไปได้โมย ฝนหัวอยู่บ่โม
มาเบิ่งหมอ
ไผ
มาเบิ่งหมอ
ไผมาเบิ่งหมอ
เด้
มาเบิ่งเฮือนเจ้านี้
บ่
เฮือนบ่พัด อ๋อคือว่าจังซั่น
เฮาก็เป็นหมอดู
โอ้เพิ่นเป็นหมอดู อ๋อ อ๋อๆหัวอยู่บ่เฮือนเจ้าฝนตกแฮงๆมื้อน่ะ
บ่ฝนตกอยู่
บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งบ่ บัดนี้ก็
มีแต่ช่างเพิ่นอยู่
เออตอนฝนตกน่ะสร้างอยู่ ดีแล้วบ่หัวดอกไปลงอีหล่ะไป ไปลงลงพู เออบ่อยากลงไปเต้นดูค่ะ
เย็น
เย็น บ่มีเพลง อ้าว เจ้านี่คือสิมักฟ้อนนี่เนาะแม่บุญเบิ่ง มักม่วนโอ้มักม่วน ผู้น่ะลูกชาวเพิ่นก็ได้ ผู้น่ะ เอ้าถือว่าป้อมเพิ่น
มื้ออื่นก็เริ่มไปบอกคนแล้ว
เว้าหลายแท้บ่ หึ เพิ่นบอกให้เว้าหลายแท้บ่
เขาบอกว่าคนที่รู้จักนั่นแหละ
เออเว้าคนรู้จักนั่นแหละให้เพิ่นมาค้ำมาคูนนำ ให้เพิ่นมาค้ำมาคูนนำเฮา
ยังบ่ทันได้บอกเลย สาวนวล เฮาโทรไปหาเราเราบ่รับ
แล้วสิเข้ามาอยู่มื้อนี้ บ่คนที่เฮารู้จักนั่นแหละให้เพิ่นมาค้ำมาคูนนำเฮา
เสียงกระแจ
ใช้พวงกระเจ กระเจคือหลายหน่วยแหละหลายลูกแท้
แจอันนี้
โอ้กระเจเฮือน
ตัวนี้ก็กระแจห้องน้ำ
อ๋อๆโอ้เพิ่นเฮ็ดสิเป็นป้องแน่เนาะของน้องเมย์บ่ได้ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดใส่ให้แบบนี้ก่อนของน้องเมย์เราเป็นฮู้
ส่องเข้าไปเป็นผู้
เออของน้องเมย์ก็เป็นฮู้เดี๋ยวสิให้ทางอันไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ก่อน ว้าตะ
แจตู้เขา
แต่อยู่กับข้าว
แยกกัน
มันทำความสะอาดเด้อเพิ่นเฮ็ดให้เฮาแหละเด้อ เออเฮารู้จักทำความสะอาดสะอ้านเพิ่นได้หยังเพิ่นก็อยากให้เฮา <laughs> เบิ่งในลูกสาวเพิ่นก็ได้ <laughs> ข่อยสิลงนะได้ไปเด้อมนต์เอ้ยทางใดทางลงอะลูก
ลงไป
ไปไป ก็ได้โมยเวลาขึ้นเวลาลง ลงผู้เดียวใครอยู่ อันนี้พันลูกพร้อมได้เสืองามไหมใช้นงนี่ นุ่งไปสิแล้วหมูเอ้ยมันจะงาม อย่านุ่งไปเสือขาวเสือคิว แต่โอ้ระวังไหมนี่ ระวังอันแข้งสอดลงทั้งพื้น <laughs> ระวังที่สุด พี่ ดีใจน้ำเด้อโมเด้อบาทนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยมานี่มาเบิ่งทั้งน้องโมเพิ่นเพ้อเถอะ เบิ่งเบิ่งสีเลาะรอบๆก่อน บ่ได้มาหลายมื้อเติบได้เนาะโมเนาะ ก็แต่สร้างอยู่พู อุ้ยงามบ่เลย โอ้เอ้ยคัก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  เฮ้ยสุดใจได้นั่งแย่งหัวยุ่มยุ่มได้เนาะบ่มีเงินเฮ็ดก็ได้เฮือนงามเนาะโม เออพี่ ห้องน้ำนี่ใส่ได้เรียบร้อยแล้ว พี่ เฮ้ย พี่เพิ่นล่างระวังมัน เพิ่นล่างพื้น คักคักคักบ่อนอยู่บ่อนเซา เบิดซ้ำนี่ อ่ะซะเดี๋ยวข่อยสิไปเวียกต่อเด้อมนเด้อ มนมน มน
มันเอ้ยอย่าบุญเอิ้น
มน
นี่นี่นี่เท้าเอิ้นนี่
วนแต่แน วนแต่แนวกินเนี่ยแม่มันเนี่ย <laughs> พี่
นี่เท้าเอิ้นนี่
มาพี่ล่ะ ยามันยามันยามัน
เท้าเอิ้น
ยาดอก
ขอเสียงมาขอเสียงมา มันขอเสียงมา
ไผกระบชนนะตอนนี้ อยากได้อันแนวโทรศัพท์เพิ่นน่ะอ่ะฮัลโหลฮัลโหล สบายดีหรือ
วานนี้คนเอาลงนั้น
ทุฮัลโหล
ซื้อให้เธอหนึ่งแกงเค็ม
บ่ซื้อให้ยาเสียเงินซื่อเล่นบ่เป็นดอก
30 พัน
ยาบ่ต้องซื้อให้บัดนี้
พอดีมาถูก10,000สองอัน
ยาบ่ต้องซื้อให้ อ่ะโทรดูโทรใส่ดู อ่ะฮัลโหล สายเรียบร้อยแล้วเด็กน้อยเบิดซ้ำนี่แหละอ่ะสั่นสิไปอันนั้นเรียกต่อกันเด้อโมเด้อดีใจนำเด้ออ่ะสบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดี
โดยผู้น่ะลูกสาวเพิ่นก็ได้
โด โด
<laughs> เอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องมันยังจูไฟเห็นยังควันกุ้มๆอยู่นี่ ฮะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ยทางเฮือนสามโมเพิ่นเนาะ อ้าเตอสัตว์ว่าคัก แต่ซานลานเป็นแล้ว ดีใจนำเด้อเนาะ นี่ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องทางเฮือนสาวโมอุ้ยเนาะ อาจังใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะอำลาพาจากไปแล้วพี่น้องมาแสดงความยินดีกับสาวโมสิขึ้นเฮือนใหม่แล้ว ไปแล้วพี่น้องสำบายดี